ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาเห็นหน้าเห็นตากันนะครับสำหรับ คลิปนี้นะฮะ เนื่องจากว่าผม อยากจะ นำ สิ่งสิ่งหนึ่งนะฮะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับพอดีว่าผม นะครับสั่งซื้อหนังสือเล่มหนึ่งนะฮะเป็นหนังสือของ เกี่ยวกับเรื่องราวของรถไฟนะฮะแต่ว่าเป็นหนังสือโบราณนะฮะ ซึ่งก็ได้มานะครับวันนี้ก็เลย จะมานะครับมา โชว์หนังสือเล่มนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับหนังสือตั้งแต่สมัย เป็น รอยต่อระหว่างกรมรถไฟกับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าในหนังสือเล่มนี้นะครับในกล่องนี้นะฮะจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆได้ ชมกันนะครับ ก็ถือโอกาสวันนี้นะฮะก็ได้พบกันนะครับแบบ เห็นหน้าเห็นตาขออนุญาตที่ อาจจะ ดูแบบเป็นธรรมชาตินะฮะใส่เสื้อกล้ามไลฟ์สดไม่ใช่ไลฟ์สด ถ่ายคลิปอยู่ที่บ้านนะฮะ เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากนี่ตอนนี้ผมถ่ายคลิปอยู่นี้ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มนะครับ4 ทุ่มกว่าแล้ว นะฮะ แต่ก็ ยังไม่ง่วงเท่าไหร่นะฮะก็เลย นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะมีพัสดุที่ยังไม่ได้แกะส่งมาตั้งแต่ประมาณ 2-3 วันแล้วล่ะ ก็เลย จะมา ให้เพื่อนๆได้ชมกันไปพร้อมๆกันนะครับมาดูเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ของกิจการรถไฟในยุคแรกๆว่า มีอะไรที่น่าสนใจและมีอะไรที่จะพอเป็นข้อมูล ทางประวัติศาสตร์ที่จะนำมา เผยแพร่กันได้บ้างนะครับ โอเคนะฮะ โอ้นะครับ เป็นหนังสือที่ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะเล่มเล็กๆนะฮะเป็นบางๆขนาดนี้นะฮะ ก็ ราคานี้ก็คง นะฮะหนังสืออายุ เกือบ 70 ปีนะฮะ สำหรับหนังสือเล่มนี้ไม่เกือบนะฮะ นะครับสิ่งที่น่าสนใจที่ผมตัดสินใจเอา หนังสือเล่มนี้มาก็เพราะว่า นี่ฮะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมี ตราสัญลักษณ์ นะครับซึ่งสัญลักษณ์แบบนี้นะครับผมยังไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่ผมเกิดมาทำงานรถไฟมาแล้วก็ค้นคว้าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์รถไฟ สัญลักษณ์นี้ก็คือสัญลักษณ์ของ การรถไฟแห่งประเทศไทยในยุครอยต่อของกรมรถไฟหลวงมาเป็นการรถไฟแห่งประเทศไทย เพื่อจะเห็นว่ามันมี เครื่องสัญลักษณ์ ตาคุดนะฮะที่กลางปีกที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับถูกนำมาใช้จนถึงปัจจุบันนี้จนถึงทุกวันนี้นะฮะ เป็นปีกที่กางแบบออกกางออกเต็มที่เลยนะฮะนี่นะฮะ ปัจจุบันนี้ก็ใช้เป็นปีกนี้นะฮะแต่ว่าตรงกลางเนี่ยเอารูปคุดออกแล้วก็ใช้เป็นสัญลักษณ์ของล้อแทนนะฮะล้อรถไฟนะครับซึ่งเรียกกันว่าเครื่องหมายล้อปีกพระมหาพิชัยมงกุฎครอบนะฮะอันนี้นะฮะอันนี้หน้าปกนะฮะนี่แค่หน้าปกนะฮะ ยังให้ข้อมูลมากขนาดนี้นะครับ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะฮะก็คือหนังสือ ที่เป็นหนังสืออัตราค่าโดยสารรถไฟนะครับ นี่นะฮะเพื่อจะเห็นว่าเขาจะเขียนว่าอัตราค่าโดยสารรถไฟนะครับ นะเป็นสมุดอัตราค่าโดยสารรถไฟ นะครับเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่15 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2498 นะครับตั้งแต่ 4 ปีแรกในการ แปรรูปจากกรมรถไฟหลวงมาเป็นการรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะ ด้านหลังนะครับจะได้ข้อมูลตรงที่ว่า สถานที่นะครับก็คือเป็น ที่มาของหนังสือเล่มนี้นะฮะ พิมพ์ที่นะครับรอพอการรถไฟไม่ใช่โรงพยาบาลนะฮะคำว่ารอพอนี่ก็คือ โรงพิมพ์นะฮะโรงพิมพ์การรถไฟ ถนนรองเมืองสมัยก่อนเนี่ยนะครับ กรมรถไฟหลวง มีโรงพิมพ์เป็นของตัวเองด้วยนะฮะแล้วก็มากกว่าโรงพิมพ์อีกนะฮะใหญ่กว่าโรงพิมพ์อีกนะฮะเป็นโรงเป็น หน่วยภาพยนตร์ก็มีนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆนะฮะแกะ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันก็อายุ70 ปีแล้วนะฮะเกือบ70 ปีแล้วสำหรับหนังสือเล่มนี้ เพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตนะที่จะ ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ รุนแรงไม่ได้นะฮะ ผมได้มาในราคา600 บาทนะครับหนังสือเล่มนี้ ครับ มันก็จะแบบ เก่าแล้วก็เนี่ยนะฮะ โอเคในนี้นะครับก็จะประกอบด้วยสมุดเรื่องของอัตราค่าโดยสารและก็อักษรย่อของสถานีรถไฟทั่วประเทศนะฮะ น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของค่าโดยสารรถไฟทุกๆสถานีด้วยนะครับ ในนี้นะฮะจะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ในนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขซึ่งเป็นค่าโดยสาร ประเภทรถชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3นะฮะไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ นะครับ คือเป็นการคำนวณ จากระยะทางนะครับ แล้วก็ ช่วงสถานีนะครับค่าโดยสารนี่จะแตกต่างกันไปตามชั้นรถชั้นที่ 3 ก็จะถูกชั้นที่ 2 ก็จะแพงขึ้นมาหน่อย แล้วก็ชั้น 1 ก็จะแพงที่สุดนะครับแต่ถ้าเป็นรถที่เป็นปรับอากาศก็จะบวกค่าธรรมเนียมรถปรับอากาศเข้าไปอีกถ้าเป็นประเภทรถด่วนก็จะมีค่าธรรมเนียมรถด่วนเพิ่มเข้าไปอีกนะฮะ นี่นะครับแล้วก็ช่วงท้ายของเล่มเนี่ยจะเป็นเรื่องของ อักษรย่อของสถานีรถไฟนะฮะเห็นไหมครับ จะมีชื่อสถานีอักษรย่อแล้วก็ อยู่ช่วง หลักกิโลเมตรที่เท่าไหร่จากสถานีกรุงเทพแล้วก็อัตราค่าโดยสารนะครับจะตีควบคู่กันไป ผมคิดว่า อันนี้น่าจะเป็น แผนที่ของทางรถไฟใน ปี 2498 นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือ ความคาดหมาย นะฮะนี่คือแผนที่เส้นทางรถไฟสายใต้นะครับ นี่นะฮะแผนที่เส้นทางรถไฟสายใต้อยู่นอกเหนือความคาดหมายเพราะว่าไม่คิดว่าจะมี แผนที่ตรงนี้ติด นะครับเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นแผนที่ เส้นทางรถไฟทางโซนภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะฮะอยู่คนละหน้านะครับแยกกันอยู่ นะครับ ถือว่า เป็น ข้อมูลที่ ดีมากๆนะฮะ ในปี 2498 นะฮะ สังเกตเส้นทางนี้นะฮะ เส้นทางเขื่อนป่าสักตอนนั้นยังอยู่แค่ สุรนารายณ์นะครับสุรนารายณ์นะครับยังไม่ไปถึงทางบัวใหญ่นี่นะฮะ ตรงนี้นะครับ ถึงแค่สุรนารายณ์นะครับ นี่ก็เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับวันนี้พาเพื่อนๆมา ชมกันนะครับ อันนี้เป็นหนังสือที่มีจำนวน ประมาณ70หน้านะฮะ71หน้า74หน้านะครับ74หน้า นะครับไล่จากสถานีทุกๆสถานีเลยนะฮะแล้วก็อักษรย่อของสถานีรถไฟด้วย สำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับผมคงจะต้องทำการ copy เอาไว้ก็คืออาจจะใช้โดยวิธีใดวิธีหนึ่งซึ่งมันไม่สามารถที่จะแยกออกมาเป็นแผ่นได้เพราะว่าเขาเข้าเล่มมาแบบนี้นะฮะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งนะที่ได้เก็บไว้นะครับเพื่อไว้ให้ สื่อสารออกไปให้เพื่อนๆ FC ได้ เรียนรู้แล้วก็เราจะรู้ไปพร้อมๆกันนะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์เราจะมา ร่วมกันนะครับเก็บรักษาไว้นะฮะในรูปแบบของสื่อโซเชียลมีเดีย นะครับก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมจะพยายามนะครับนำข้อมูลตัวนี้นะครับสื่อสารให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับในคลิปในวิดีโอในสื่อต่างๆเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับที่ติดตาม นะฮะแล้วก็มาพูดคุยแล้วก็เจอหน้ากันวันนี้นะครับขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็คืนนี้ก็คงจะพักผ่อนกันนะครับอากาศร้อนนะฮะดูแลสุขภาพนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ผมสุรเสียง พลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ